虎鉄の勇気輝け眩しい光を浴び。
เฮ้ยกูอยากได้นี่มากเลย ดีเคทอะที่มึงส่งมาให้ดูอะ
อ๋อ ประมาณปลายปี
อยากได้อะ อยากได้อยากโดน กูจะแตกแยกกันไปแล้วนะ ไม่มีความเข้ากันเลย
เออ
วันพีซกันดั้ม ดีเคท
เอ้ย ถึงกูจะเก็บแต่ เออ อะไรนะเขาเรียกว่าอะไรนะ ทำกูเก็บทำ cover กันดั้มนะ แต่มันยังมีความเป็นหุ่นยนต์อยู่เว้ย
ของกูนี่คือแบบ
แต่มีเลิฟไลท์เลิฟไลท์หลงมาสี่ตัวว่ะ เลิฟไลท์นี่กูมีรุ่นไอ้น่ะเป็นชุดเดียวเลยเว้ย ชุดเดียวอ่ะเป็นชุดแบบเขาเรียกเซตเดียวกันอ่ะ ชุดเซตเดียวกันอ่ะ รุ่นตอนนี้ครบรุ่นห้าครบแล้ว มีรุ่นสี่หนึ่งคนคือฮานายโยะกูจะตามเก็บลิงกับมากิตะต่อ
กูไอ้นี่วันพีซกลุ่มหมวกฟางกูอยู่หนึ่ง
เออ
เหลือเจ็ดตัว กูได้มาแล้วสามตัว กูเห็นสองสามตี้มายืนข้างกูคนหนึ่ง หรือไม่ก็เพื่อน
เฮ้ยระเบิด
ใคร ไอ้กูรู้นะ
มึงอ่ะ มันเสียงมึงอ่ะ แม่เยาะ
อ๋อ
แม่ย้อยแบบไอ้เหี้ยแดงมันจะไกลเลยระเบิดอ่ะ
เฮ้ยกูจะถือลูกซองสองไม้บอกไว้ได้นะ อื้อสองร้อยเมตรเข้าหัว ไหวเปล่า
ล้ม มันออก
พวกมึงเล่นแชมเปี้ยน ไปไหน
วนวนวนกลับกูจะวนกลับ
อ๋องั้นกูไปก่อนนะ
ทำไมอ่ะ
นี่ไงกูขึ้นมาก่อน นี่
ระวังนะระวังนะ
โอเคนอกดาวคี
เพื่อนกูอยากบ่นนะแต่คือปัญหาคือกูเลือดกูมีน้อยอ่ะ
เออมานี่มานี่มานี่ เอาของแรงไปเลย กูยินเสียงวิ่ง
เนี่ยอย่างเงี้ย
ช่วยกูหน่อยก็ดีนะ
ล้ม
ดีเลย
กูเก็บสองคิวแล้ว
skin เดียวมึงเลยอะ
เออ
มึง มาอยู่ฝั่งโน้น
ระวัง ล้ม โอ้ยกูล้ม อยู่นี่นี่อยู่ข้างบน โอเค
หืม ตกใจเพื่อนไอ้เหี้ยยิงทำไมเนี่ย
มันกันไว้มันกันไว้ ไอตัวตัวไหนค้างอยู่ เฮ้ยพี่เยอะ
ไอ้กู อ๋อ
อะไร
ไอ้เหี้ยน่ารักเลยสัตว์ เป็นการ finisher ที่น่ารักสัตว์ เฮ้ยกูเล่นลูกซองสองกระบอกไม่ได้นะ เออ
กูคาบยาเองเลยกันไอ้เหี้ย
นู่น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 
ถอยนะ
บวกสี่สัตว์อย่าไปกลัวมันแค่ตัวเดียว
เฮ้ยมันมามันมา
เง่ลูกซอง
เข้าเนื้อ ล้ม
อ่ะหน้าเป็นเต็มๆสัตว์ขอขอขอ
เออมึงรีบเอาเลยเดี๋ยวกูเฝ้าให้
หลัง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  ถ้าไม่ได้กูจะรีเองแล้วนะ
กล่องม่วง เรียบร้อย กูไปคิวเลยเฉยเลย
สุดยอดไปเลยเพื่อน
โอ้โหเมื่อกี้สุดยอดมากอ่ะอุ้ยเราสุดยอดทีมว่ะ
ทำไมกูรู้สึกกูทำตัวเป็นบัตรฮาว เดี๋ยวเราไปนี่กัน
เดี๋ยวกูขอคาบยาได้ไหม
ครับเลยครับเลย มึงเจอนี่ยังอ่ะมาตีป่ะ
ไม่ต้องไม่ต้องกูตอนนี้กูเล่นโวอยู่กูเล่นโวอยู่
ไม่กูกูกู
อ๋อไม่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 เจอไม่เจอเลย
กูจะทำภารกิจไงมันให้กูน็อกดาวน์ด้วยลูกสอง เดี๋ยวไปดูศพไอ้นี่ก่อนเลยวันนั้น
โอ้โห
เฮ้ย มึงใช้อะไรนะ
กูใช้โวโวกับอ่า อาร์ เก้าเก้า
เอ้ามึงได้ว่าอาร์เก้า
เอ้ย อาร์ สามศูนย์หนึ่ง อาร์ สามศูนย์หนึ่งไม่ผิดไม่ผิด
กูใช้คูณหนึ่งคู่กับลูกซองออโต้ได้ปะ
ได้ได้ได้ เอา Flatline ไหม
เอาไหม
Flatline ไหม
เอาเอามามา
อยู่นี่อยู่นี่ เดี๋ยวกูทำ skin ให้
เอ้ยไม่ต้องไม่ต้องไม่ต้อง
เรียบร้อย
เออ
กูจับทำ skin เรียบร้อยเลยเฮีย
เออเอามาก็ได้
อยู่อยู่อ่าเดี๋ยวกู ping ให้เดี๋ยวกู ping ให้ มึงมึงมึงหัดมารยาทดีกับเพื่อนบ้างมึงถึงมึงจะเป็นเมนกูแต่กูก็ไม่ชอบนะเฮ้ย
อ่าชิบหายแล้วควาย
แล้วทำไมวะ
เป็นแลกกระเป๋าไอ้เหี้ยแทนที่แลกแม็ก อ้า
เออใครครับเอ้ยมึงช่วยเปิดตรงกลางได้ไหมเปิดตรงกลางหน่อย
มึงเห็นปะ
โอ้โห
มีอะไรมั่งอ่ะ เอาไปเถอะไม่อยากได้
ก็ไม่ว่ะกูอีโวกูก็ใกล้อีโวแล้ว
กูสี่ร้อยสี่สิบเก้า
กูร้อยสี่สิบหกก็จะอีโวแล้ว
งั้นกูเอาดีกว่าไอ้เหี้ยเล่นลูกซอง เล่นระยะไกลด้วย
ลูกซองเออสมควรสมควรอยู่
มีเออไม่ต้องละเออเก็บแต้มได้ละ
เดี๋ยวกูจะรีก่อนเออกูเพิ่มเวลก่อนหน่อย
โอ้เอานี่ก่อนเออแม็ก
Mark a powder if you find one เออเออเออ you can cut it you you can cut it
มันจะเอาอะไร
มันยาพาวเลอร์เอ้ย โอ้โอ้ sorry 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 แอะแอะแอะ
พาวเลอร์
พาวเลอร์พาวเลอร์
อ๋อมัน มันได้นี่ไงเอออะไรวะเออฮอกอัพอะ
เออ ฮอปอัพมันเซริฟายเดี๋ยวกูหาพาวเลอร์ให้มันก่อน เฮ้ยกูจะหาพาวเลอร์ให้มันอยู่ว้าย
เฮ้ยเรารีบไป
เข้ามาเถอะ
รีบไปนี่ไหม เนี่ย
เออ เฮ้ยไม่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 เราเข้ามาเถอะ
ทำไมอ่ะคุณตาเก็บได้อ่ะ
ไม่อะเรามีเวลาไหมไม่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 บอก
กูมีอันตินะ เออว่ะแม่งอ้อมเลยนี่หว่า
มันอ้อมมากอ่ะโอ้โหมันคนละฟากกับวงเลยเว้ย
เฮ้ยนาทีนึงน่าจะทันนะเว้ย
ทิ้ง ไม่ไม่ทันไม่ทันพูดตรงๆเลยไม่ทันอ่ะ
ไอสัตว์กูเห็นเกสรดอกไม้เป็นไอ้นี่ ออกเทน
โอ้โห มึงเมาขนาดไหนวะน่ะ
มันมีเห็นสีเขียวลอยๆอยู่อะ
เออแต่ แต่มันในนี่นี่หว่าแม่งเกสรภาคนี้มันลอยไอ้ซีซั่นนี้มันลอยเยอะจังวะฤดูเหรอวะฤดูผสมพันธุ์มันเหรอ
หรือไม่เราก็ปรับเราปรับภาพสวยไป
ไม่ไม่ไม่ซีซั่นที่แล้วมันไม่มีเพื่อน
กูว่ากูปรับไอ้นี่แล้วนะกูว่าต่ำกว่าโลอีกมั้งไอ้เหี้ย
ปรับ mega low อ่ะ mega low อ่ะ
อ้าวชิบหาย
อะไรอะไร
ไม่ได้เก็บมา โยนทิ้งเลยแล้วกัน
เปล่าประโยชน์แล้วตอนเนี้ยมันไม่วงมันอยู่ไม่อยู่ใกล้วงเว้ย
ไอ้เหี้ยทีตอนไม่เจอนะอุ้ยวงแม่งบีบไปหาจังเลย
เออ ตรงนี้มีมีสลิง
นี่มานี่
นี่สลิงขึ้นอยู่นี่สลิงขึ้นอยู่นี่ นี่นี่ เฮ้ยเพื่อนเพื่อนเพื่อน เราเพื่อนก่อนเราเพื่อนก่อน ให้เพื่อนมาตรงนี้เราจะใช้นี่ด้วยเราจะใช้สลิงตรงไป
เออมันทีมอ่ะคนเนี้ย
เออ เฮ้ยเฮ้ยพอกูซูมเข้า map แล้ว detail เยอะจังวะ map อะ
เออว่ะ
โอ้โห
เนี่ยวีดีโอเพิ่ม
map map มันสวยมากอะเอ้ย mini map สวยพูดตรงๆ map สวยว่ะ
เจออีกแล้วสัตว์ ต่อฟ้า
ตัวคนเดียวเหรอวะ
ไม่ อีกตัวหนึ่งอยู่นี่
งั้นยิงกดโอ้ยกูยิงกดทำ damage มันให้ก่อนดีกว่า
เออ มึงไล่ทำ damage ไป กูไม่ต้องใช้หรอก
มึงมึง
กูกอดทอง
ฟ้าไม่เป็นใจให้เราเลยว่ะ
มัน ไม่ต้องกลัว นี่ได้เนี่ย เฮ้ย เป็นใจนะเว้ย
ยังไงวะ เฮ้ยมึงใช้นี่ดิมึงใช้สลิงได้เลยอ่ะ
เนี่ย กูใช้สลิงต่อได้เลยเนี่ย นี่ ใครยิงกู
เอาสลิงยิงมาเลย
ไอ้เหี้ยสองฝั่งยิงกู เกาะม่วง เข้าหัว ไอ้เหี้ยเหี้ยเหี้ยชิบหายแล้ว
มันมีสไนอะปัญหา
ไอ้เหี้ยดูดูแต่ละตัวดิ มีแต่ปืนใกล้ เฮ้ย เราไปนี่เลยดีกว่า นี่นี่นี่ ไปหามันเลยไหม
เดี๋ยวละ
ระวังฝั่งนู้นด้วย
วิ่งเลยไหม
ไม่ต้องกลัวเรากูมียิงไปฝั่งนู้นได้เลย
ลง ก่อแดง วิ่งเลยวิ่งเลย
คนนะ
เห็นอยู่เห็นอยู่ ล้มล้มล้ม
ข้างหลัง พ่อมึงกระสุนหมดเหี้ยอะไรตอนนี้ เข้าวงเข้าวงก่อนเข้าวงก่อน
คริปโต้ล้ม
มันอยู่ไหนวะยิงกับเพื่อนอยู่ อยู่นี่อยู่นี่อยู่นี่
เรียบร้อยคริปโต้กับ
ล้มแตก
ฝั่งโน้นฝั่งโน้น
มาเพื่อนกูกูกูหาสิ่งที่มึงต้องการได้แล้ว ที่ยานเล็กเอาไหมแซดเอาไหมหมด ก่อฟ้า ยี่โดนเฮี้ยนี่อีกแล้ว ไปความดี
แตก
อ่ะเพื่อนกูชี้ทางสว่างให้เลย
เราอ้อมหน่อยอ้อมหน่อย เฮ้ยมีคนมา มีคนใช้สลิงมา
ล้ม
เราต้องบุกว่ะ
กูไปกูบุกเอง พวกมึงคุ้มไอ้นี่ไปไง
ล้มล้ม ก็แตก
ก็
ล้มล้ม
ใครไอ้เหี้ยใครปาระเบิดใส่กู
แปดคิวและแปดคิว
สองคิวเออไอ้เหี้ยได้แล้วได้แล้วภารกิจเสร็จแล้ว
เฮ้ย
ไอ้เหี้ยไอ้เหี้ย
เฮ้ยเฮ้ยตานี้กู top form วะไม่ครับตานี้กู
top form อ่ะ
top form ยังวะ
เออตอนนี้มึง top form เมื่อวานกู top form แล้ว
แรกแรกกันแรกแรกเฮ้ยวิ่งวิ่งเข้าวง
แรกๆกัน ไอ้เหี้ยสี่วิ ลั่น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  วิ่งเลยขึ้นไป ไอ้เหี้ยลูกกระสุนลูกซองกระสุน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 
เฮ้ยมีการชุบ
พ่อมึงไม่มีกระสุนเลย บอล
หืม
กระสุนกูเหลืออยู่สี่สิบกับแปดนัด
กูเหลือหกสิบเก้านัดกับไลโม่เหลือเหลือหกสิบหกสิบสองนัด
ไอ้เหี้ยค่อยไปเก็บศพแล้วกัน
เราอยู่ในวงนี่แหละ
ฉันเห็นใครอยู่ตรงนั้น ไอ้เหี้ยกูเห็นผ้าสะบัดกูยังหลอนแล้วตอนเนี้ยกูหลอนหมดเลย
อยู่ไหนวงไม่อยู่ไหน
วง วง
อุ้ยอุ้ยรอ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 
โอ้โห รอ รอ ไอ้เหี้ยระเบิดมีอันเดียว กูติ๊กให้เพื่อนรู้ก่อน
เฮ้ยเฮ้ยโดนโดนยิง
ติ๊กให้เพื่อนรู้ก่อนว่ามี เออเออ เดี๋ยวเพื่อน
โอ้โหมัน
เพื่อนมึงชาร์จก่อนได้ hardcore มาก
รอรอรอ รอรอเล็ด
เฮ้ยมันยิงมันยิงนิ่ง
เกาะเกาะเกาะ เกาะเกาะม่วง
นี่กูอย่ายิงเยอะไอ้เหี้ย ล้มล้มล้มเอ๊ะไม่ใช่ไม่ใช่
มันต้องบีบมันยังไงมันต้องวิ่งมาทางเราเว้ย เราต้องยังไงเราต้องบวกกับมันเว้ย
เออ
มันมีสไน
ไอ้ตรงนั้น ตรงนั้นหนึ่งตี้ กับไอ้ตรงแถวนู้นอ่ะอีกหนึ่งตี้ ยี่กระสุนเหลือยี่สิบเจ็ดนัด มีปะ
เรา เขาสนใจวะ
เพื่อนแบ่งมาหน่อยดิ เพื่อนเพื่อนเพื่อนบวกอ่ะนี่ต้องตามต้องตาม
เพื่อนมันมันขยับอ่ะเพื่อนมันพยายามขยับให้ใกล้วงที่สุดเว้ย
เมื่อกี้ใกล้สุดในชีวิตแล้วไอ้เหี้ย
เฮ้ยระวังระวัง
มันยิงมา เกาะม่วง ไอ้เหี้ยวงวงขยับแล้ววงขยับแล้ว ไอ้เหี้ยควายอีก เฮ้ยข้างหลังข้างหลังข้างหลัง
ล้มหนึ่ง
เอากระสุนมึงมา เฮ้ยนี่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  มันเหลือตัวเดียวมันเหลือตัวเดียว
สอง
เอาทุกอย่างไปไกลไกลกูทุกอย่างไปไกลไกลกู
เฮ้ยเฮ้ยอ้ายอ้ายอ้าย
บอกแล้วอัดไว้เรื่องนี้
อ้าย อ้ายเราเอ้ยเฮ้ยสำเร็จแล้วเว้ยเราได้ที่หนึ่งแล้ว
ผมเล่นแล้วเล่นเล่นนี้ด้วยกันได้ที่หนึ่งแล้ว
แล้วกูบันทึกทั้งหมดไปแล้วเว้ย
เออเนี่ยไปไฮไลท์เลยเฮียเออว่ะไอ้เหี้ย top form ด้วยตาเนี่ย
เอออู้อู้อู้
สิบคิว
อุ้ยเก็บอะไรเยอะกันเลยวะ ไอ้เชี่ยบัตรฮาวตัวนั้นน่ะโดนกูกระหน่ำยิงตายเลยเว้ย
コンボイ炎のバットライブファイアーコンボイ赤い閃光ファイアーフラッシュ。